ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนดู สมเด็จหน้าบัน หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทองครับ หรือว่าหยดเลือดปีสองห้าสามเจ็ดครับ แบบนี้นิยมครับ ก็หลักๆก็พระ จะ เป็น ประมาณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาส่องกล้องดูมวลสารด้านในครับ อองค์พระก็จะเป็นเหมือน คะแนน อืมครับ มี หยดเลือดหลวงพ่ออยู่ รอบๆองค์พระ ด้านหลังก็จะมี เป็น มีจีวรเกศาแล้วก็มีตะกรุด แล้วก็มีเม็ดข้าวตรงนี้ครับข้าวสารครับ ด้านหน้าก็มีตะกรุด เหมือนกันครับ เดี๋ยวลองส่องดู จีวร แล้วก็มีเกศาหลวงพ่อติดนะครับ ตะกรุดแล้วก็มีข้าวสารนี่ครับ เป็นเม็ดข้าวครับ แต่บางองค์ก็เม็ดข้าวก็ติดลึกอยู่ด้านในครับ แบบนี้นิยมนะครับ ด้านล่างเขียนคำว่า ไตรแพเก้าสองแล้วก็มาศครับ ดูองค์พญานาคครับ มีทั้งสองด้านครับ ดูขอบครับขอบ มีรอยตัดครับ ด้านล่างด้านบน มิติพระสวยงามครับ ก็จริงๆรุ่นนี้ดูง่ายครับ ขอบ ขี้ปิ้นตรงนี้ครับ ทั้งสองด้านครับ อย่างนี้ ผมเคยเจอครับเจอองค์ที่เนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีเม็ดข้าว คือเม็ดข้าว ลึกอยู่ด้านใน ด้วยความสงสัยก็เลยลอง สะกิดสะกิดดูครับอ๋อมีอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย เกศาครับ จีวรหลวงพ่อครับ นี่ที่ครับ ที่เขาว่าเรียกว่าหยดเลือดครับ นี่ครับ ก็เป็นเหมือนพระ อืม องค์สมเด็จคะแนนครับ แต่ว่ามีซุ้มหน้าบัน รุ่นนี้สวย แบบนี้ต่างชาตินิยมนะครับ อันดับต้นๆรองจาก แพพัน แพสองพัน แพสามพันนะครับ พบเจอน้อยครับ รุ่นนี้ก็เอ่อจะมีลงแล็กกับไม่ลงแล็กนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นลงแล็ก ค่อนข้างจะสมบูรณ์สวยงามครับ พระรุ่นนี้จะค่อนข้าง แตกง่ายครับ บางองค์ผมเจอก็ บินกระเทาะ แตกหัก องค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยงามครับ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พบเจอก็ อย่ามองข้ามนะครับ แบบนี้ มีราคาครับ ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็ เอามานำเสนอแค่นี้ครับ จริงๆพระ ดูง่ายครับ เก๊ยังไม่ค่อยเหมือนนะครับ ห่างเยอะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เดี๋ยว จะพยายาม ทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ ก็ เพื่อ ศึกษา ข้อมูลตาม ความรู้ของผมเองครับ โดยส่วนตัวก็ ชอบแล้วก็ศึกษามาครับ ก็เอา ที่มีความรู้ก็แบ่งปัน แชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยกันครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ก็ แล้วก็กดติดตาม ด้วยแล้วกันนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ